แจกข้าวพี่ แจกข้าวค่ะพี่ นี่ไม่มีใครเป็นอิสลามเนาะ
วันนี้เจอกันที่วัดเขาเรียกว่าวัดใหม่แถวคลองสามวาเนาะก็มีชื่อเต็มว่าวัดสัมมา
ใช่ค่ะ
ชันอะไรทักอย่างไม่รู้จำไม่ได้แล้วท่านผู้ชมใครที่อยู่เอาเป็นว่าใครที่อยู่ละแวกนั้นเนาะพี่เล
อ่าใช
ก็มารับข้าวกล่องที่จะนำไปแจกกันวันนี้จำนวน100กล่องนะมารับกันให้ทันนะแล้วก็
่ ใช่ ค่ะ
มารับกันเยอะๆ
อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ
และตอนนี้นะครับเรากำลังนั่งอยู่ท้ายรถนะฮะเพื่อไปส่งข้าวหรือว่าแจกข้าวให้กับคนตามถนนดีกว่าที่แบบค่อนข้างแบบบางคนอาจจะทำเป็นกทมกวาดถนนนะเราก็จะยื่นแจกให้เลย แล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่กับพี่เขาเรียกพี่หมูแล้วกันนะครับที่โทรเข้าไปเมื่อในรายการเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว
ใช่ ค่ะ
บอกว่าสถานการณ์ตอนในชุมชนที่พี่หมูอยู่อ่ะมันค่อนข้าง ได้รับผลกระทบเยอะวันนี้ก็เลยอยากจะสัมภาษณ์พี่หมูนิดนึงว่ามันกระทบหนักยังไงขอให้พี่หมูแบบพูดให้แบบ ถึงผลกระทบหน่อย
ก็ แย่ <chuckles> งานไม่ได้ทำเลยตกงานนี้เสาหลักก็ป่วยอีกทีนี้อยู่กับลูก3คน ค่ะก็ไม่มีรายได้ที่ไหนตรงไหนเลย
แล้วก็มีจุดหนึ่งที่เราเลือกพี่หมูมาเพราะว่า
ค่ะ
เห็นพี่หมูบอกว่าเราต้องไปอาศัยข้าววัดใช่ไหมค่รับ
ใช ใช่ค่ะ
อันนี้คือทุกวันเลยไปก่อนอันนี้
ก็อาจจะเป็นวันเว้นวันถ้าไหนฝนตกก็คือต้องหยุดค่ะ ใช่
แล้ววันนี้นะครับอาร์ตกับพี่เลนะครับแล้วก็ทางทีมงาน
ค่ะ
Carcombined เนี่ยก็เลยจะมอบกล่องปันสุขเป็นกล่องพิเศษให้กับพี่หมูเลยเดี๋ยวฝากพี่เล
ค่ะ
ขออนุญาตค่ะอันนี้หนักมากเลย
พี่หมูรับหน่อยนะแล้วก็
นี
อัน่นี้ถามอีกนิดนึงพี่หมูมีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับกิจกรรมที่เราทำขึ้นมา
ดีค่ะกิจกรรมนี้ดีมากๆเลยค่ะได้ช่วยเหลือคนลำบากได้เยอะมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ สำหรับวันนี้นะครับภารกิจของเราการแจกข้าวกล่องนะครับก็เสร็จไปได้ด้วยดีนะครับและครั้งหน้าพี่เล
ใช่ค่ะ เราเจอกันอีกแน่นอนติดตามทางเพจเราได้เลยนะคะ
ใช่แล้วท่านผู้ชมอยากให้ไปที่ไหนก็โทรเข้ามาบอกเราแชร์ประสบการณ์นะว่าที่ไหนได้รับความทุกข์ยากแค่ไหน
ใช่ค่ะ ใช่แชร์มาเลยว่าอยากได้อะไรเนาะเดือดร้อนยังไงบ้างเราจะได้ช่วยเหลือกันถูกนะคะ
ใช่ แล้วก็ครั้งหน้าเราจะไปลงพื้นที่ที่ไหนนะครับใกล้ไกลแค่ไหนเราก็จะไปให้ได้นะครับฝากติดตามด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับบ๊ายบาย